อ่ะกลับมากันต่อนะคุณผู้ชมนะฮะอ่ะช่วงนี้คุณผู้ชมอยู่บ้านกันนะฮะต้องระมัดระวังด้วยโดยเฉพาะคนกรุงเทพนะฮะ
ครับ
คนต่างจังหวัดก็ระวังด้วยนะฮะหลายจังหวัดพี่เต๋าก็จะคุยกับน้องๆหลายคนที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะเขาก็บอกว่าบ้านจังหวัดเขาบ้านเกิดเขาเงียบ
ครับ อืม
ที่บ้านพี่เต๋าที่หาดใหญ่ก็เงียบเงียบมากเลยนะฮะเพราะว่าคนแถวนั้นเขากลัวเขาไม่กล้าออกไปไหนกันกรุงเทพเนี่ย
อืม ครับ
ก็ถือว่าหายไปประมาณ 80%
อืม
นะฮะเราอยู่บ้านกัน work from home กันแล้วก็รักษาสุขภาพกันให้ดีๆและที่สำคัญที่สุดนั่นก็คือการรับประทานผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่มีคุณภาพนั่นก็คือผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร
ครับ
NK ครับ
วันนี้นะครับแนะนำ NK กล่องสีเขียวที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับใครมีอาการป่วยง่ายไม่สบายบ่อยสามารถดูแลได้ช่วงนี้ยิ่งเป็นช่วงการแพร่ระบาดเชื้อไวรัสนะฮะร่างกายต้องการภูมิคุ้มกันแนะนำ NK ครับมีสารสกัดหลักๆคือพลูคาวครับเป็นตัวช่วยในเรื่องของระบบภูมิคุ้มกันให้แข็งแรงมากยิ่งขึ้น
ฮะ
1กล่องไป60 เม็ดคุณผู้ชมครับทานครั้งละ1เม็ด2เวลาตอนเช้ากับตอนเย็นนะฮะและวันนี้มาพร้อมกับโปรโมชั่นสุดพิเศษเช่นเดียวกันคุณซื้อ NK เนี่ยนะฮะ1กล่องเนี่ยราคา 2,500 บาทแต่ถ้าวันนี้คุณซื้อ
ฮะ
NK 3 กล่อง
ฮะ
ราคาพิเศษเหลือเพียงแค่ 5,000 บาทเท่านั้น
ฮะ
สนใจรีบโทรเลยเบอร์นี้นะฮะ 0957184624 0957184624 นะครับหรือว่า LINE แอดเป็นโค้ชสุขภาพดีก็สามารถสแกน
ฮะ ค่ะ
QR Code ด้านล่างได้เลยกับผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร NK นะครับ
นะคะข่าวโควิดยังมีใช่ไหม
ใช่ก็มีคนติดอีกแล้วในวงการ
คนในวงการบันเทิง
คุณเอ๊ะนะฮะ
ฮะ
คุณเอ๊ะจิรากรและก็ภรรยาเนี่ยติดโควิดนะฮะลูก3คนก็ตอนนี้รอตรวจอยู่นะฮะ
ค่ะ
แล้วเราหนุ่มนะฮะคุณพ่อลูกสามอย่างคุณเอ๊ะจิรากรเองมีการลูก 3นะฮะโพสต์แจ้งข่าวนะฮะตนแล้วก็ภรรยาเนี่ยติดเชื้อโควิด
ลูกเท่าไหร่นะ โอ้ลูกดกจัง
-19 เริ่มจากภรรยามีอาการป่วยที่เข้าข่ายจึงมีการตรวจหาเชื้อพร้อมกัน
ค่ะ
ผลออกมาว่าติดเชื้อทั้งคู่เลย
ค่ะ
และคุณเอ๊เองก็ยืนยันว่าไม่ได้ไปพบและก็สัมผัสคนติดเชื้อ
ค่ะ
ที่ผ่านมาก็ทำงานออนไลน์อยู่ที่บ้านมาโดยตลอด
ค่ะ
นะออกจากบ้านก็แค่เฉพาะที่จำเป็น
ค่ะ
เนื่องจากที่บ้านมีทั้งเด็กแล้วก็คนแก่ด้วย
อ๋อเหรอ
โดยไทม์ไลน์นะฮะในวันที่ 25 กรกฎาคมได้ไปแมนมอบอาหารที่สถานีกลางบางซื่อด้วย
ว้าย
และก็วันที่ 26 กรกฎาคมก็มีการขนย้ายของนะฮะเข้าบ้านใหม่ด้วยรถส่วนตัวเท่านั้น
เออ
คราวนี้เองเนี่ยส่วนคุณย่านะครับที่พักบ้านอีกหลังหนึ่ง
ค่ะ
นะฮะแต่ว่ามาหาหลานทุกวันเนี่ยไปตลาดสดหน้าหมู่บ้านมา
ค่ะ
ซึ่งผลตรวจเบื้องต้นคุณย่าก็พบเชื้อเช่นเดียวกัน
อ๋อเหรอ
ตอนนี้ทั้งคุณย่าและก็ลูกทั้ง3คนรอคิวตรวจอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งครับส่วนตัวและก็ภรรยาทำการกักตัวรอรักษาต่อไปนั่นเองครับนี่นะฮะ
ค่ะอ่ะสู้กันต่อไปนะเอ๊ะนะ โอ้ยตายแล้วติดกันทั้งบ้านเลย
เขาว่าน่าจะติดมาจากคุณย่าหรือเปล่าที่ไปตลาดมา
มันก็มีหลายสาเหตุค่ะหลายสาเหตุ
หลายสาเหตุแต่ว่าคุณเอเองก็ไปที่บางซื่อมาด้วย
บางซื่อคนเขาก็เยอะ
ที่สถานีกลางบางซื่อเนาะ
ใหญ่นะ
ที่มุมกล้องอ่ะ
เค ยผ่านไปยัง
ไปแล้วไปมาแล้ว
โอ้ใหญ่ยักษ์อลังการเนาะ
มาก ใหญ่ดิ
เนาะใหญ่ที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เลย
เห็นเขาว่าเคลมอย่างนั้นเขาเคลมแบบนั้น
เขาโอ้ยใหญ่จริงใหญ่จริงใหญ่จริง ใหญ่จริงแล้วก็ทันสมัยด้วย
อืม
มีรถไฟมีทั้งรางมีทั้งลอยฟ้ามีทั้งอุ้ยเยอะแยะไปหมดเลย
อืม
ถ้าเราไม่มีโควิดนะ ป่านนี้เราก็ อุ้ยไม่อยากจะพูดอะความเจริญบ้านเราจะมาแบบ
อืม เฟื่องฟูมาก
เฟื่องฟูมากๆถ้าเราไม่ติดเรื่องของโควิดนะคะ
ๆครับ
ถ้าโลกนี้ไม่มีโควิดแล้วกันถ้าไม่ใช่บ้านเราหรอกถ้าโลกนี้ไม่มีไอเชื้อคำว่าโควิด
อืม
-19 ไม่ว่าจะเป็นสายพันธุ์เหี้ยไหนก็แล้วแต่เนี่ย
<laughs>
บ้านเราประเทศไทยจะเจริญมากเลยนะพี่เต๋าบอกเลยเพราะว่า
สะดุ้งเลยเมื่อกี้
คมนาคมทุกอย่างมันพร้อมหมดแล้วอะ
เออ
รถไฟฟ้าก็ใกล้จะเสร็จแล้วเส้นรามอินทรานะคะแต่ต้องมาหยุดเพราะว่าเขาให้คนงานหยุดก่อน
ใช่ ไอ้แคมป์คนงานเนาะ
แล้วก็ ตรงบางซื่อเนี่ยยิ่งใหญ่อลังการมากนะคะก็เสร็จแล้วเนาะเขาก็เปิดให้นั่งฟรีอะไรอย่างนี้แล้วนะคะแต่ว่ามาเจอเรื่องของโควิดเนี่ยมันระบาด
อืม เสร็จแล้ว ก็ต้องชะงักไว้ก่อน
มันก็ต้องชะงักไปหมดเลยเศรษฐกิจมันยังกู้ได้นะพี่เต๋าบอกเลยนะคะเศรษฐกิจมันยังกู้กันได้
ครับ
แต่โรคระบาดเนี่ยมันกู้ยาก
อืม
เพราะว่ามันต้องหาวัคซีนคือโรคนี้มันมาปัจจุบันทันด่วน
อุ้ยวันนี้พูดถึงวัคซีนวันนี้มาแล้วนี่ไฟเซอร์
แล้วก็ ทำไมอ่ะ
1,500,000 โดส
เออ
ลงที่สนามบินเรียบร้อยแล้วต้อนรับโดยเสี่ยหนูอนุทิน
ฉันก็ไม่รู้ฉันไม่รู้ฉันจะมีวาสนาได้ฉีดไฟเซอร์หรือเปล่าเพราะวันที่6นี้ฉันต้องไปฉีดอะไรนะแอสอะไรนะ
แอสตา
แอสตราใช่ไหมคะเออฉันฉีดหมดแล้วราคาชั่วโมงเนี้ย
เออ เออ
ยกเว้นฟอร์มาลีนกูไม่ฉีดนะคะ
ทำไมอ่ะ
อีเด้อกูเน่าอยู่แล้วกูจะไปฉีดทำไมล่ะเออนะคะ
นั่นแหละฮะก็ให้กำลังใจคุณเอแล้วกันเนาะนะครับภรรยาแล้วก็ขอให้ลูกๆแล้วคุณย่าปลอดภัยแล้วกันนะครับ
ใช่ค่ะ แล้วโอมนี่ฉีดมาแล้วใช่ไหม
ฉีดแอสตรามาเข็มแรก
แล้วป่วยเลย
ป่วยสิ
แรงไปหรือว่าไงอ่ะ
อะไรคือแรงไป
มันไม่ยามันแรงไปหรือว่าไงครับ
เป็นปกติ
เป็นปกติใช่ไหม
เป็นปกติที่
เออ
เหมือนตัวยาเองไปทำปฏิกิริยากับร่างกายเรา
เออฮะ
เหมือนไปสร้างภูมิคุ้มกันในร่างกายเราไปต่อสู้แหละนะฮะมันก็เลยทำให้มันเกิดอาการแบบว่าเหมือนป่วยแต่
อ๋อ แล้วเข็มสองวันไหน
เข็ม2ตุลาคมเลย
ตุลาเลยห่างกี่เดือนอ่ะ
ประมาณวันที่ 6ก็ฉีดกรกฎาสิงหากันยาตุลา2เดือนอะ
2 เดือนใช่ไหมอ๋อแล้วหลังจากนั้นก็ฉีดฟอร์มาลินต่อ
แต่ที่จริง ฟอร์มาลีนนี่ฉีดอยู่ประจำอยู่แล้วเพราะว่าต้องให้ครบโดส
อ๋อฉีดอยู่แล้ว อ๋อครบโดส
เดี๋ยวเน่า
อ๋อแล้วฉีดโปรแกนอนด้วยปะ
เดี๋ยววันเฟร ฮะ
โปรแกนอน
คืออะไรอะ
ยาคุมฮอร์โมนเพศหญิง
ไม่ฉีดฉีดทำไม
นึกว่าฉีดให้
เป็นผู้ชายจะมาฉีดฮอร์โมนผู้หญิงทำไม
นึกให้นมมันขึ้นตุยตุย
อ๋อเหรอ
อุ้ยอุ้ยหัวเราะดังมาก
เฮ้ยไม่แต่ว่าคนที่แบบกินฮอร์โมนเพศหญิงไปแล้วมันจะไม่แข็งจริงปะ
จริงค่ะ
จริงเหรอเพราะว่าเห็นแบบเพื่อน
จริง อารมณ์ทางเพศมันหดไปเยอะค่ะ ฮอร์โมนเพศหญิงเขาก็จะเป็นฮอร์โมน
ๆไม่มันมีแต่ว่ามันเหมือนว่า น้องชายมันไม่แข็งตัวอย่างงี้ปะอันนี้ขอนอกเรื่องนะคุณผู้ชมจบอันนั้นนะ
มันทำให้ฮอร์โมนเพศชายมันลดลงแล้วฮอร์โมนเพศหญิงเนี่ยฮอร์โมนเพศหญิงถ้าผู้ชายฉีดเข้าไปเนี่ยสิ่งหนึ่งเนี่ยผิวจะสวยขึ้น
มาทดแทน ครับ
ผิวจะเนียนละเอียด
อืม
ครีมใดๆสู้ฮอร์โมนไม่ได้แต่ต้องระวังเรื่องฝ้ามาแน่นอน
อืม ครับ อ่า
แล้วก็น้องๆหลายคนที่พี่เต๋ารู้จักเนี่ยเขาไม่ได้กินอย่างเดียวเขาฉีดด้วย
ครับ อือฮึ
พอเขาฉีดไปเสร็จปั๊บเนี่ยสิ่งที่จะตามมาอีกอันหนึ่งคือเสียงเขาจะแหบลง
ครับ
เสียงเขาจะไม่เป็นผู้ชายเสียงเขาจะแหบ แล้วก็ตัวเขาจะ soft ลงแต่บางคนก็อ้วนขึ้น
ครับ
แต่บางคนก็ soft ลงแล้วแต่ว่าใครจะกินอาหารอะไรยังไง
อือฮึ
แล้วก็ไปออกสะโพกก็จะผาย
อ่า
นมก็จะขึ้น
อ่า
เป็นแบบว่า14 15 ตุยตุย
ครับ ตุยตุย
แล้วก็ ขนเขินก็จะเบาลง
เอาง่ายคือมันนวลนีขึ้น
มันนวลนีขึ้นแต่มันต้องใช้ระยะเวลา
เออ ครับ
เพราะว่าทำไมสาวสองบ้านเราถึงสวยเพราะว่าเขาฉีดตั้งแต่เด็กๆฉีดตั้งแต่เด็กๆพอรู้ว่าเป็นกระเทยมันก็ฉีดกันแล้วอุ้ยกินยาคุมกินยาคุมพอกินไปเสร็จเนี่ยฮอร์โมนมันก็อยู่ในร่างกายไง
อืม อืม ครับ
ฮอร์โมนเพศหญิงอยู่ในร่างกาย บางคนก็ยังมีอารมณ์ทางเพศบางคนก็หมดเลย
อืม
แล้วบางคนพอแปลงเพศไปแล้วบางคนก็ไม่มีอารมณ์แล้ว
อืม
มันหมดไปหมดแล้ว
มันก็เป็นแบบ
เป็นผู้หญิง
มันเป็นผลข้างเคียงมาแม่หรือว่าไม่ใช่
มันเป็นผลข้างเคียงอยู่แล้วค่ะ
ก็เป็นผลข้างเคียงอยู่แล้ว
แต่ว่ามีหลายคนเพื่อนพี่เต๋านะคะเลิกกินไปเสร็จปั๊บเนี่ยก็กลายเป็นล็อกเกอร์
เอออุ๊ย
คือเป็นผมยาว
เออ
<laughs> แต่เริ่มมีกล้าม อ้าวก็ฮอร์โมนเพศชายมันก็กลับมาไง
จริงเหรอมันหยุดกินไม่ได้ มันหยุดกินไม่ได้เหรอแม่
ฮะ
มันหยุดกินไม่ได้เหรอ
มันต้องหยุดเพราะว่ามันมีผลกับตับกับไต
ไม่แล้วถ้าหยุดแล้วมันก็คือ กลับมา
เอาหินเหล็กไฟก็จะถามหา คาราบาวก็จะถาม
<laughs> ศรัทธา
คาราบาวหินเหล็กไฟ
ศรัทธา เออ
มารีวันน่าถามหาหมด
<laughs>
จะกลายหมด ฉันเคยเห็นหลายคนแต่และมันไม่ใช่ทุกคนนะคะบางคนเขาก็ยังเนียนนีอยู่
ครับ อืม
อันนั้นมันสภาพแต่ละร่างกายไม่เหมือนกัน
ขึ้นอยู่ที่ดูแลตัวเองถูกป่ะแม่
ขึ้นอยู่กับระบบภายใน
อ๋อ
ระบบภายในของแต่ละคนเพราะบางคนเขามีฮอร์โมนเพศหญิงเนี่ยเยอะอยู่แล้วก่อนที่เขาจะไปกินยาคุมกำเนิดหรือฉีดยาคุมกำเนิด
ครับ อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ
พอเขากินไปนิดๆหน่อยๆเนี่ยมันก็กลายเป็นผู้หญิงไปเลย
เออ
บางคนผู้ชายบางคนเกิดมาเนี่ยแยกไม่ออกว่านี่คือผู้หญิงหรือผู้ชาย
อือฮึ
แค่มีอวัยวะเพศชายเฉยๆอย่างคนที่ตายไปเนี่ยที่ชื่อ
เออ
F เนี่ยใช่ไหมที่เพิ่งผูกคอตายไปแบบมิสทิฟฟานี่อ่ะ
ครับ อ๋ออ๋อครับครับ
เขาเป็นกระเทยตั้งแต่เด็กนะคะ
ครับ
แล้วตัวเขาเล็ก soft มาตั้งแต่เด็กๆเลย ใครเห็นเขาก็นึกว่าเป็นเด็กผู้หญิง
อืม
แต่จริงๆแล้วเขาเป็นเด็กผู้ชาย
ครับ
ตีให้ตายก็ไม่โป๊ะ
อืมยิ่งมา take ฮอร์โมนด้วยก็ยิ่ง
แล้วมายิ่ง take ฮอร์โมนแปลงเพศทำหน้าอกปั๊บมันก็กลายเป็นผู้หญิง
ดีเข้าไปใหญ่เลย
100%
เออ
มันกลายเป็นผู้หญิง 100% เสียงเสริงความละมุนทุกอย่างร่างกายดู soft ตัวเล็กอย่างเงี้ยมันก็จะกลายเป็นผู้หญิงผู้หญิงเลย
อืม อืม
แล้วก็เทยไม่ยอมแก่อยู่แล้ว
อืม
เติมนู่นปักนี่
อืม
แล้วยุคนี้นะหมอกับไอ้พวกซิลิโคนไม่ได้กินกระเทยหรอกเพราะเดี๋ยวนี้กระเทยเก่งกระเทยรู้หมดแล้วว่าหมอนี้ฉีดโบท็อกดีหมอนี้เติมฟิลเลอร์ดีกระเทยเขามีตังค์เนาะมันก็ทำงานกระเทยทำงานเก่ง
ครับ อ่า ครับ
มันก็ไปเติมของพวกนี้มันก็สวย
เออ
เพราะว่ากระเทยอย่าหยุดสวยถ้ากระเทยหยุดสวยผู้หญิงจะสวยกว่า
เออ ครับฉะนั้นต้องแต่งเติมตลอด
สิ่งหนึ่งที่กระเทยยังสู้ผู้หญิงไม่ได้
ก็คือ
ไม่มีมดลูก
อ๋อ
ไม่มีมดลูก
นอกนั้น
มดลูกมันเป็นเหมือนสิ่งที่พระเจ้าประทานมาให้
มีเป็นเฉพาะตัวเท่านั้น
ถูกต้อง
เฉพาะเพศเท่านั้น
ถูกต้อง
เออ
ไม่ต้องไปทำอะไรทั้งสิ้น
ครับ
มันอยู่ในร่างกายของผู้หญิง
เออ
ซึ่งกระเทยอาจจะสู้ไม่ได้เรื่องมดลูก
อ่าแต่ถ้าอย่างอื่นแล้วก็เธอสู้ตาย
ก็พอฟัดพอเหวี่ยง
ครับ
พอฟัดพอเหวี่ยงพอฟัดพอเหวี่ยงแต่ว่าเราแพ้ผู้หญิงตรงที่เราไม่มีมดลูก
เออ ครับ
หรือโอมอยากจะมีไหม
ไม่อยาก
มันมีนวัตกรรมอยู่ที่ประเทศประเทศหนึ่ง
ประเทศอะไรครับ
เอาลูกมดลูกหมาแม่ลูกอ่อนใส่ให้โอมเอาไหม
อ๋อ แล้วมันจะยังไง
มันก็จะกลายเป็นผู้หญิงเป็นตัวเมีย
อันนี้จริงจังหรืออันนี้จริงจังหรือปลุกปั่น
กูพูดเล่น
อ๋อเหรอนี่ก็จะเนี่ยคุณผู้ชมเนี่ยแม่
อีบ้า
พูดจริงจังมาตลอด
มันจะเป็นลูกผู้หญิงแท้จริงจะเอาลูกหมาแม่ลูกอ่อนมาใส่ให้มึงทำไมล่ะ
อ้าวเผื่ออยากจะมีอารมณ์ติดเต้งบ้าง
ติดเต้นคืออะไรวะ
ก็ที่หมามันไอ้นี่กันไงเอีอเหรอ
ไม่ม กูพูดแหมมันก็เชื่อกูเนาะ
ไม่หรอก
สิ่งหนึ่งที่กระเทยยังสู้ผู้หญิงไม่ได้คือมดลูกนอกนั้นก็เขาก็พอฟัดพอเหวี่ยงแต่แล้วว่าเดี๋ยวอย่าลืมเนาะผู้หญิงสมัยนี้ก็มีเพื่อนเป็นกระเทยเยอะ
เออ เนี่ยเชื่อไหมเออ เออ
กระเทยก็พาผู้หญิงไปทำจนสวยเหมือนกระเทยไปหมดแล้ว
เออ ก็จริงก็พากันสวยอะดีแล้วพากันสวยดีแล้ว
อะไรสังเกตเลยกระเทยก็มีเพื่อนเป็นผู้หญิงอ่ะ
อืม
ก็เห็นกระเทยสวยผู้หญิงเธอทำที่ไหนกระเทยก็พาเพื่อนสาวไปทำก็สวยพอๆกัน
อ่า เออเอาไปงั้น
อาทิตย์อย่างเดียวคือกระเทยไม่มีมดลูกแต่ยังแยกไม่ออกว่าไหนผู้หญิงไหนผู้ชาย
เออ แต่อย่างอื่นอ่ะ เออ
ไหนผู้หญิงแท้ไหนผู้หญิงปลอมมันแยกไม่ออกยกเว้นกิริยา
เออ ความโป๊เป็นศูนย์ เออ
เพราะว่าผู้หญิงเขาจะนิ่งๆเรียบร้อยแต่กระเทยจะมีนิดนึงหลุดออกมาให้เราเห็น
ครับ นิดหนึ่งให้รู้ว่าอ๋อเนี่ย
อาจจะเป็นแก่นแก้วแก่นแก้วนิดๆ
เอ อ สาวแก่นแก้ว
แต่บางคนถ้าเขาเรียบร้อยไปเลยเนี่ยเขาดูไม่ออกนะ
เออ ที่ยิ่งบางคนไม่พูดด้วยเนี่ย
อย่าง ยายเอฟเนี่ยยายเอฟเนี่ยดูเรียบร้อยดูไม่ออกเลยแล้วเสียงเสริมเป็นชะนีไปดูไม่ออก
เออ
ดูไม่ออก
นั่นแหละครับ เนี่ยคุณผู้ชมชอบเนี่ยเวลาคุยนอกเรื่องเนี่ยไม่เกี่ยวกับเรื่องข่าวเนี่ยชอบนะฮะเอากลับมาเรื่องข่าวอีกสักหนึ่งข่าวดีกว่า
ค่ะ
นะฮะข่าวนี้นะฮะคุณบุ๋มนะฮะเดือดเลยตอนนี้แชร์รถพยาบาลหากินบนความตาย
ยังไงอ่ะ
พอพี่บุ๋มเนี่ยออกมาแชร์ว่าก็มีเรื่องทำให้เจ้าตัวถึงกับหัวร้อนอีกแล้ว
ค่ะ
ที่เรื่องนี้นะฮะจนต้องออกมาโพสต์ในอินสตาแกรมส่วนตัว
ค่ะ
เตือนใจคนที่กำลังหากินบนความตายของคน
ค่ะ
บอกเลยว่าไม่มีทางเจริญ
ค่ะ
หลังทราบข่าวจากผู้ป่วยโควิด -19 ว่ามีรถพยาบาลเนี่ย ไปรับรักษาถูกปะแม่แต่คิดเงิน
ค่ะ โอ้ตาย
โดยมีการคิดเงินบอกว่า
แล้วเขาจะเอาอะไรมาจ่าย
คิดเงินหัวละ 3,500 บาท
ว้ายเขาจะเอาอะไรมาจ่าย
มีเคสเนี่ยส่งโรงพยาบาลด่วนคิดเงิน 15,000 เลยนะ
ว้ายเขาจะโอ้
ไปตรวจโควิดอะไรอย่างต่างๆแล้วนะคิดหมดเลยบอกว่าเป็นช่วงของเวลา
โหละ 800
เนี่ย
กูว่านั่งแท็กซี่ไปดีกว่าไหม
มันก็ไม่ได้ไงแม่ถ้ารู้ว่าติดอะเขาก็ save ด้วยไงมันก็ต้องเป็นรถ
แท็กซี่เนี่ยพี่แท็กซี่ต้องระวังตัวกันด้วยนะคะเพราะหลายคนเขาไม่บอกเราว่าเขาเป็นโควิดนะคะพี่แท็กซี่ก็ต้องพ่นแอลกอฮอล์กันในรถแล้วก็พ่นตัวเองด้วย
ครับ อืม ครับ
นะคะถ้ากินแอลกอฮอล์ได้ก็กินไปนะคะพูดเล่นค่ะ
เอออุ้ย
เอ้าบางคนกับพี่เขาไม่รู้ไงเขาก็เห็นเป็นคนปกติเนาะเรียกมาเขาก็มารับเนาะ
ก็ใช่ไงบางคนมันไม่ออกอาการแต่รู้ว่าตัวเองติดแล้วอะ
โอ้แล้วก็นั่งไปแล้วก็ไม่รู้ก็พ่นอากาศโควิดในรถแท็กซี่พี่แท็กซี่ระวังด้วยนะคะหนูเป็นห่วงแท็กซี่แต่ว่าเก็บเงินขนาดนี้พี่ว่ามันโหดเกินไปยังไงต่อ
ครับ งานนี้นะครับทำให้ชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์ประณามการกระทำดังกล่าวมากมายเลยเช่นรถของที่ไหนคะแชร์เลยค่ะประชาชนจะได้ไม่ต้องโดนกระทำแบบนี้โดนคิดเงินแบบนี้
ค่ะ ค่ะ
บอกว่าโอ้โหในหมู่คนดีเสียสละก็มักจะมีเหลือบไลนะมาแฝงตัวเสมอเลยแม่โบม
แชร์ ไปไอ้บุ๋มก็ถูกฟ้องสิ <laughs> แชร์รถเข้าไปบุ๋มก็ถูกฟ้อง
อืม
บุ๋มมันก็เตือนภัยมันช่วยเหลือสังคม
เอาละครับจากพี่บุ๋มแล้วไปดูอีกหนึ่งคน
ค่ะ
คุณอั๋นภูวนาถตอกกับเจ็บเลยหลังถูกแซะดีแต่พูดไม่ทำอะไรนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
พิธีกรมากความสามารถคุณอั๋นภูวนาถนะฮะก็ที่คอยเรียกร้องส่งเสียงวิพากษ์วิจารณ์การทำงานของรัฐบาลมาโดยตลอด
ค่ะ ค่ะ
แต่ขณะเดียวกันก็ไม่นิ่งเฉยไปช่วยลงช่วยเหลือสังคมเช่นเดียวกันแต่ไม่วายเหมือนกันคุณแม่
ค่ะ ค่ะ
มันก็มีคนรัก
ค่ะ
มันก็ต้องมีคนไม่รักด้วยนะฮะ
เพราะพี่อั๋นเขาก็ชัดเจน
งานนี้ ชัดเจนนะฮะ
ชัดเจน
บอกว่านี่เลยเวลามีคนมาบอกว่าอย่าเอาแต่วิจารณ์หรือบ่นว่าแต่ให้ช่วยกันลงมือทำคนละไม้คนละมือ
ค่ะ
คืออยากถามจริงๆว่าจะต้องให้ประชาชนหรือผมเนี่ยทำอะไรมากกว่านี้ได้อีกอาหารก็แจก
อืม
เครื่องมือแพทย์ก็ซื้อบริจาค
เออ
ห้อง ICU ก็ช่วยสร้างแล้วโรงพยาบาลสนามก็โอนไปแล้วกัดฟันจ่ายเงินพนักงานทั้งที่กิจการเปิดไม่ได้
เออ เออ เออ
เงินชดเชยก็ไม่ได้เข้าข่ายไม่ได้มีการชดเชยจากรัฐแต่อย่างไร
เออ เออ
เยียวยาทั้งที่บาดเจ็บหนัก
ค่ะ
ถ้าจะให้ภาคประชาชนมาทำมากกว่านี้
ค่ะ
จะมีรัฐบาล
ค่ะ
ไปทำไม
อืม
พี่อ่านพูดแบบนี้
พี่อั๋นแกก็กล้าพูดเนาะแกพูดได้แกอยู่ในสิ่งนี้แกพูดได้ไง อย่างพวกกูไปพูดก็โดนรวบสิ
ไม่ที่ผมพูดไปเนี่ยคืออ่านตามโพสต์นะคุณผู้ชม
ไม่พี่อั๋นเขาพูดได้ไงเพราะศักยภาพของพี่อั๋นเขาพูดได้เพราะบ้านพี่อั๋นเนี่ยพี่สาวเนาะเป็นนักการเมืองนะคะแล้วบ้านพี่อั๋นนี่เขาเป็นนักการเมืองอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเขามีสิทธิ์ที่จะพูดแล้วก็พูดได้ไอ้อย่างโอมไปพูดอย่างเงี้ยสักพักก็จะมีรถมารวบโอม
ครับ รั่วไปไหน
ฮะ
รั่วไปไหน
ก็ไม่รู้ฟาร์มจระเข้
พาไปสวนสัตว์
เขาพาไปดูจระเข้แล้วก็ถีบมึงไปในตกไปในบ่อ
อ๋อ
ตกไปในบ่อเสร็จจระเข้แตกคือทั้งบ่อ
ไม่กล้ากิน
โอ้ยมันเอาปากมาดุนมึงขึ้นไปอีก
ทำไมอะ
เอาอีนี่ขึ้นไปอย่ามายุ่งกับกู <laughs> แล้วจระเข้เขียนจดหมายถึงเจ้าของบ่อด้วย
บอกว่า
ช่วยล้างบ่อด้วยเพราะอีนี่ตกมาแล้วเดี๋ยวมันซวยทั้งบ่อ
เป็นตัวเขาเรียกว่า
มันซวย
เป็นตัวแบบว่า
วันก่อนฉันขับรถไปแถวมีนบุรี
ครับ
ฉันเจอตัวเงินตัวทอง
ใหญ่ไหม
ขับไม่ใหญ่น่าจะเป็นตัวเล็กๆแต่
กลาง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 ใหญ่กว่าท่อนแขนนิดหนึ่งไหม
ตัวประมาณโอมตัวประมาณโอมอ่ะ
อุ้ยโอมใหญ่นะ
อ๋อไม่ใช่ตัวประมาณแขนโอม
แหม แต่ว่าเราเป็นตัวเงินตัวทอง
เอออีนี่ตัวเงินตัวทองก็ถือว่าดูแล้วโชคดีอีนี่
เดี๋ยว
แล้วมันก็เดินผ่านแล้วฉันก็บอกปีนมึงอย่าเพิ่งผ่าน
เออ
เดี๋ยวมึงโดนเหยียบเหมือนตัวที่แล้ว
เออ
มันอยู่เกาะกลางไงเกาะกลางมันเป็นคูไง
ไม่ อ๋อ
เออแล้วเสร็จทีนี้อย่าเพิ่งผ่านลูก
กลัวแบบขี่ไปแล้วมันพรึดขึ้นมา
แล้วรถตรงนั้นมันมีมาเรื่อยๆไงมันไม่ได้ไงเออ
เดี๋ยวก็จะตายกันอีก
ใช่นะคะแล้วดิฉันก็โชคดีที่ตัวเงินตัวทอง
โดนเหยียบตายกันไป
แล้วตัวเงินตัวทองเข้าบ้านด้วย
เข้าไหมตัวใหญ่หรือตัวเล็ก
เข้า ตัวเล็กเข้ามานอนในบ้าน
ถ้าตัวเล็กจะมีโชคลาภถ้าตัวใหญ่ให้ซื้อ
แม่ก็เลยเอามานอนกอด
อะไรอ่ะ
นะ
ก็ตัวเงินตัวทองอะ
เออ
จริงจัง
ปากกูพูดเล่นแต่มันเข้ามาในบ้านกูเออ
อ๋อแต่ไม่ได้นอนก่อนถ้านอนก่อนนี่เป็นแม่เบี้ยแล้วนะ
เออ แม่เบี้ยบ้าเลยแม่เบี้ยเป็นงู
ไม่ถึงหนังเรื่องแม่เบี้ยไง
เอสุภชัยหรือพี่เอเนี่ยเขาทำละครเรื่องแม่เบี้ยจริงๆก็ทำชื่อผิดนะ
ต้องชื่อว่า
บ้องหลา
หรอ
ใหญ่กว่างูเห่าอีกมึง
ก็นางเอกนอนอยู่แล้วงูมานอนด้วยไง
อ๋อแล้วงูมีแลบลิ้นไหม
ใน มี
แลบลิ้นได้เหรอมึงสังเกตดีๆงูแลบลิ้นหรือเปล่า
ที่บอก แลบลิ้น งูแลบลิ้น
มึงแน่ใจ
ทำไมอ่ะ
ถ้างูไม่แลบลิ้นแสดงว่าเขาเย็บปาก
เออ แต่ไม่แลบ
แต่ส่วนใหญ่เขาจะเย็บปากงูไม่ให้แลบลิ้นนะ
ทำไมอ่ะ
มันฉกได้อีนี่
อ๋อ ไม่มันเป็น CG
อ๋อซีจีเหรอ
เออใครเอางูจริงมาล่ะ
บ้าสมัยก่อนเขาใช้งูจริง
อ๋อเดี๋ยวนี้ก็ต้องใช้ CG
สมัย รุ่นพี่แซมพี่จุ๋มเขาใช้งูจริงรุ่นฮันนี่ลิขิตเอกมงคลเขาใช้งูจริง
เออแต่อันนี้เขาเป็นไอ้นี่ CG ไงเดี๋ยวนี้เขาเป็น
อ๋อเหรอ
CG กันหมดแล้วแม่
พี่เอเอางูผิดไปหรือเปล่าคะต้องเอาบ้องหลานะคะ
เฮ้ยแต่นั้นก็ใหญ่บ้องหลายอยู่นะ
อ๋อ
ตัวใหญ่อยู่แบบว่าเป็นงู
เหรอ
เป็นแบบลองไปดูนะฮะ
เสียดายพระเอกเขามีลูกมีเมียแล้วเนาะเอ็กกันตพงศ์
แต่ก็ดีอยู่แต่ก็ดีอยู่ในหนัง
นิสัยดีมาก ลูกเศรษฐีอยู่ชลบุรี
แต่ก็ดีอยู่นะในละครอ่ะ
ดีไหมเขามีลูกมีเมียแล้ว
ดี นาวก็สวยมากนางเอกก็สวยมากเลย
ขอบคุณมากค่ะ
อะไรผมชมนาว
ไม่ขลา
อ๋อเป็น ไม่ขลาเหรออ๋อ
ใช่ บ้องหลา
เออ
นะคะ
กำกับโดยพี่เอสุภชัยดีดีครับดีชอบ
เป็นผู้จัดไม่ใช่เหรอ
เออเป็นผู้จัดด้วยเขาร่วมลงทุนไปแต่ว่าCG
เป็นผู้จัด
ลด
โอมอยากเป็นไหม แล้วยังไม่มีฉากขูดมะพร้าวใช่ไหม
อยาก มีแล้วฉากแรกก็มีเลย
ขูดมะพร้าวเลย
พอขูดปุ๊บก็นัวเลยตอนนี้
โอ้ยอะไรอ่ะสมัยก่อนเธอเชื่อไหมละครเรื่องเนี้ยเรื่องแม่เบี้ยเนี่ยมันโดนย้ายเวลานะ
อืม
สมัยก่อนช่อง7เอามาฉายอ่ะ
ครับ
ถูกคนเรียกไปสมัยก่อนมันจะเป็นกบวเนาะ
ครับ
ก็ร้องไปที่กบวกบวก็เลยย้ายเวลาไปตีหนึ่ง
อืม
เพราะมันเซ็กซี่ไง
อืม
พี่แซมมาจุ๋ม
แต่อันนี้ไม่ได้แบบว่าขนาดแบบว่าในตำนานขนาดนั้นแต่ก็ยังเป็นฉากที่
อ๋อ
ยังมีอยู่
ยังมีอยู่นะคะ
แต่ถ้าเป็นในตำนานมันจะเบลอยไปถูกปะละแม่มันจะหลุดไปหมดเลยใช่ไหม
มันก็นิดๆหน่อยๆไม่ได้เยอะมากไม่ได้เยอะมาก
แต่นี่มันละครหลังข่าวไงมันทำไม่ได้หรอกถ้าพูดถึงการควบคุมตอนนี้นะฮะ
ใช่ค่ะนะคะบ้องหลาติดตามได้ทางช่อง7นะคะ
แต่ จันทร์อังคาร
ค่ะนะคะเดี๋ยวพักกันสักครู่หนึ่งก่อน
พักสักครู่ก่อนนะฮะ
ช่วงนี้ต้องขอขอบคุณผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร NK ครับ
ขอบคุณ NK ด้วยนะครับดูแลสุขภาพเสริมภูมิคุ้มกันให้มาปกป้องโรคภัยจากข้างนอกไม่ให้เข้ามาก้ำกายภายในเรานะฮะ
ค่ะ
วันนี้ NK พร้อมกับโปรโมชั่นสุดคุ้มจัดไปเลย NK 1 กล่องเนี่ยนะฮะราคา 2,500 บาทแต่ถ้าวันนี้คุณซื้อ
ฮะ
NK 3 กล่องราคาพิเศษเหลือเพียงแค่ 5,000 บาทเท่านั้นครับ
ฮะ
สนใจรีบโทรเลยเบอร์นี้ครับ 0957184624 0957184624 นี่ขึ้นด้านล่างแล้วแล้วก็มี
ฮะ
LINE แอดโค้ชสุขภาพดีด้วย
ฮะ
ไปพูดคุยกับผู้เชี่ยวชาญให้คำแนะนำเกี่ยวกับ NK ได้นะครับ
พักกันสักครู่หนึ่งก่อนครับชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด
ครับ
Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะฮะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะ คลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ